ดูดวงชาวราศีเมษ พ้นวันที่8กันยา ออกลายให้เห็น นะผมใครบางคนกลั่นแกล้งในโชคชะตานะผมบางทีเราดูได้ยากนะครับ ดูไม่ออกหรอกนะคนคนไหนมาดีมาร้าย นะผมแอ๊บแบ๊วเยอะแยะมากมายนะผมแต่ว่าในวันที่8กันยาหรือพ้นไปเนี่ยนะผมจะมีใครบางคนออกลายให้เห็น นะผมจะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะมูน มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมันเกิดขึ้นแปลว่าช่วงชะตาของท่านจะโดดเด่นเหนือกว่าเขา ทำให้เขารู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่มือมันสั่น มันทนไม่ไหว นะผมมันอิจฉาให้ร้าย นะผมด้วยไฮพิเทศตกตำแหน่งไฮโซนั่นเองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมก็แปลว่าตกตำแหน่งที่ดี อัศวินขี่ม้าถือดาบท่านจะจับผิดท่านจะรู้ท่านจะเห็น ว่าแปลว่าใครบางคนจะได้แสดงตัวตนออกมาให้คุณรู้นั่นเอง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้นะผมจะเป็นในลักษณะที่เข้ามาก็คือคนอายุน้อยกว่า นะผมเข้ามากลั่นแกล้งในยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาและก็เข้ามาเป็นการในลักษณะในการตีสนิท นะครับเข้ามาตีสนิทและโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก ด้วยบุญกุศลวาสนาไม่นานไม่ช้าท่านจะเจริญในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่ดวงนี้เป็นยังไงต้องค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง เราจะลื่นเริงสุขสันต์หรรษาต่อเมื่อท่านเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย นะผมเพราะฉะนั้นรีบรวยนะครับเก็บเงินมากๆนะครับอย่ารีบอย่าเอาไปใช้หมดละ ครับเก็บเงินให้มากๆให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่น นะผมช่วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะผมดวงชะตานี้ต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีและท่านจะเป็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นใครบางคนออกลายให้เห็นก็เลิกคบไปเลยแล้วกัน นะผมออกลายให้เห็นมาแล้วอ่ะนะผมยังไงมันแก้ไขตัวเขาไม่ได้หรอก ดวงชะตานี้จะต้องยืนหยัดตัวสู้ด้วยตัวท่านเองยืนหยัดด้วยตัวท่านเองเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแสนทุกข์ทรมาน แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงหรือหนี้สินก็ได้นะระวังนะครับเรื่องเซ็นค้ำ นะครับเรื่องประกันใครบางคน ออกลายมาทีเนี้ยนะครับท่านต้องจ่ายหนี้แทนเขานะระวังนะครับเพราะว่าดวงชะตาท่านตกตำแหน่งแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะผมหันหลังให้กับใครบางคนเมื่อถึงเวลาเสียเวลาหลีกหนีไปเลยนะผมอย่าไปเซ็นให้เขาละนะถึงเวลาหันหลังตัวใครตัวมันนะหนี้เขาไม่สนนะ เพราะฉะนั้นวงล้อแห่งวัฏจักรกำลังหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดกับใครบางคนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทรา ดวงจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะมีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดฟ้าผ่า The Tower เปียง เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ครับดวงนี้ยังตกตำแหน่งความเร่าร้อนร้อนแรงเพราะฉะนั้นใครบางคนออกลายให้เห็นเนี่ยอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทได้นะครับถ้าเป็นไปได้หมอซันแนะนำให้ท่านหลีกหนีไปไกลออกลายก็นั่งหัวเราะไปแล้วกัน ครับออกลายแล้วเราก็หนี แต่ผมดวงชะตานี้มีความมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าแต่ในใจลึกๆเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีดปักตรงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าว นะผมอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพนบาย ได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า และให้ประเพณบังเกิดขึ้นในโชคชะตามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา และลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข นะผมการได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะผม The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา แสงสว่าง The World บังเกิดขึ้นการส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิด นะผมเพราะฉะนั้นนะผมพ้นวันที่8กันยานะผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอการที่ใครบางคนออกไลน์ให้เห็น เพราะฉะนั้นระแวดระวังเป็นพิเศษครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมท้ายคลิป นะครับรับฟังชาวราศีเมษจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับคุณชาวราศีเมษถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เหมือนกับนักรบที่กำลังยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ พลังงานของเดือนนี้จะเข้ามาผลักดันให้คุณก้าวออกจากเขตสะดวกสบาย และเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ อย่างกล้าหาญ ดวงดาวส่งสัญญาณว่า คุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ซึ่งจะนำมาซึ่งโอกาสทองในหลายด้านของชีวิต ด้านการงาน เส้นทางสู่ความสำเร็จเริ่มปรากฏชัด ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกเหมือนได้รับพลังงานใหม่เข้ามาในร่างกาย ความคิดสร้างสรรค์ และแนวคิดนวัตกรรมต่างๆ จะไหลเวียนเข้ามาในหัวคุณอย่างต่อเนื่อง หากคุณเป็นพนักงานประจำ คาดว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ มาถึงมือคุณ ซึ่งอาจดูท้าทายในแรกเริ่ม แต่จริงๆ แล้วเป็นโอกาสทองที่จะแสดงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด อาจจะได้รับมอบหมายให้วางแผนการโฆษณาสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท ซึ่งต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานข้างแผนก นี่คือโมเมนต์ที่คุณสามารถโชว์ให้ผู้บังคับบัญชาเห็นว่า คุณมีความสามารถในการเป็นผู้นำและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าเก่าติดต่อกลับมาใช้บริการ และมีลูกค้าใหม่เข้ามาแนะนำตัวผ่านคำบอกต่อ คุณอาจจะพบว่าตัวเองกำลังยุ่งกว่าเดิม แต่ในทางที่ดี เพราะงานที่เข้ามาล้วนเป็นงานที่มีคุณภาพ และให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องความเร่งรีบและความใจร้อน เพราะเป็นลักษณะประจำตัวของคนราศีเมษ บางครั้งการตัดสินใจรวดเร็วเกินไป อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ แนะนำให้หยุดพัก และคิดทบทวนก่อนทำการตัดสินใจสำคัญใดๆก่อน โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ 2 และ 3 ของเดือน ด้านการเงิน โอกาสทองรอคอยผู้กล้าคิดกล้าทำ การเงินของคุณในเดือนนี้มีแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนกับกราฟหุ้นที่เริ่มปรับตัวขึ้น หลังจากผ่านพ้นช่วงตลาดซบเซา รายได้หลักของคุณจะมีเสถียรภาพมากขึ้น และที่สำคัญคือจะมีรายได้เสริมเข้ามาจากแหล่งที่คาดไม่ถึง หากคุณเป็นคนที่ชอบลงทุน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการศึกษาโอกาสการลงทุนใหม่ๆ อาจจะเป็นหุ้น กองทุนรวม หรือแม้แต่การลงทุนในตัวเอง ผ่านการเรียนรู้ skill ใหม่ ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าตัวคุณในอนาคต ตัวอย่างเช่น การลงทุนเรียนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับ digital marketing หรือการเรียนภาษาใหม่ที่จะช่วยขยายโอกาสทางการงาน สำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาซื้อทรัพย์สิน เช่นบ้าน รถยนต์ หรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการสำรวจตลาดและเจรจาต่อรอง แต่ควรระวังเรื่องการตัดสินใจซื้อแบบกระทันหัน แนะนำให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน ในด้านการออม คุณจะพบว่าตัวเองสามารถเก็บเงินได้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะเริ่มมีวินัยในการใช้จ่ายมากขึ้น และรู้จักแยกแยะระหว่างสิ่งที่ต้องการกับสิ่งที่อยากได้ได้ชัดเจนขึ้น สิ่งนี้จะเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านความรัก บทใหม่ของความสัมพันธ์กำลังเริ่มต้น สำหรับคนโสด ความรักใหม่กำลังเคาะประตูหัวใจ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นสำหรับคุณที่ยังโสด เพราะมีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนพิเศษที่จะเข้ามาสร้างสีสันให้กับชีวิตรักของคุณ ความรักอาจจะเกิดขึ้นในที่ที่คุณคาดไม่ถึง อาจจะเป็นในที่ทำงาน ในชั้นเรียน หรือแม้แต่ในการเดินทางหรือท่องเที่ยว ลักษณะของคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเดือนนี้ จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง รักอิสระ และมีความคิดที่เปิดกว้าง คล้ายๆกับคุณเอง แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีความสงบเงียบและความอดทนที่จะช่วยสร้างความสมดุลให้กับนิสัยเร่งรีบของคุณ ตัวอย่างที่น่าสนใจคือ คุณอาจจะไปร่วมงานสังสรรค์ของเพื่อน และได้รู้จักกับเพื่อนของเพื่อนที่มีงานอดิเรกคล้ายๆกับคุณ เช่น ชอบเดินทาง ชอบอ่านหนังสือ หรือชอบออกกำลังกาย การสนทนาเรื่องทั่วไปจะพัฒนาไปสู่ความสนใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิมอย่างธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการตัดสินคนอื่นจากภาพลักษณ์ภายนอก หรือความประทับใจแรกเพียงอย่างเดียว ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป และอย่ารีบร้อนที่จะตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ในระยะยาว สำหรับคนมีคู่ ความเข้าใจกันลึกซึ้งขึ้น สำหรับคุณที่มีคู่รักหรือแฟนอยู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเติบโตและความเข้าใจกันในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น คุณกับคู่รักจะได้มีโอกาสพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันอย่างจริงจัง และอาจจะวางแผนสำหรับก้าวสำคัญต่อไปในความสัมพันธ์ หากคุณกำลังคิดเรื่องการแต่งงาน การย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน หรือการมีลูก เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการหยิบยกเรื่องเหล่านี้ มาคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ดวงดาวส่งสัญญาณบวกว่า คู่รักของคุณจะเข้าใจและพร้อมที่จะก้าวไปในทิศทางเดียวกันกับคุณ ในช่วงกลางเดือน อาจจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ เช่น ความเห็นต่างเรื่องการเงิน การทำงาน หรือเรื่องครอบครัว แต่นี่กลับจะเป็นโอกาสให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาร่วมกัน และเข้าใจจุดแข็ง จุดอ่อนของกันและกันมากขึ้น สำหรับคู่รักที่ผ่านวิกฤตหรือมีปัญหามาก่อนหน้านี้ เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเยียวยาและการสร้างความไว้ใจใหม่ การสื่อสารที่ซื่อสัตย์และการให้อภัยจะเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ คำแนะนำพิเศษและข้อควรระวัง เดือนนี้คุณควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจ เพราะพลังงานที่เพิ่มขึ้นในทุกด้านของชีวิต อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่าย แนะนำให้หาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น โยคะ ฟังเพลง หรือออกไปเดินในธรรมชาติ ในด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงและครอบครัว ควรระวังเรื่องการแสดงความคิดเห็นที่เจ้าเล่ห์หรือก้าวร้าวเกินไป เพราะคนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจเจตนาดีของคุณ การใช้คำพูดที่อ่อนโยนและใจเย็นลงจะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นมากขึ้น โดยภาพรวมแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้ในทุกด้านของชีวิต หากคุณรู้จักใช้พลังงานการเริ่มต้นของราศีเมษอย่างสร้างสรรค์ และผสมผสานกับความอดทนและการวางแผนที่ดี คุณจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้อย่างแน่นอน จงเชื่อมั่นในตัวเองและก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เพราะเดือนนี้คือเดือนแห่งความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่
ดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าใหม่ของชีวิตสำหรับชาวราศีเมษ ราวกับว่าพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างค่อยเป็นค่อยไป ดังลำธารเซาะเซาไปตามร่องทางที่เคยคุ้นเคย จนกระทั่งเกิดทางเดินใหม่ที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย ดวงดาวส่องแสงมาบอกเล่าถึงช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเสี่ยงดวง แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ราวกับการปีนเขาสูงที่ยิ่งขึ้นไปสูง ทัศนียภาพก็ยิ่งงดงาม แต่การก้าวเดินก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นเช่นกัน ด้านการงาน ยุคแห่งการเปลี่ยนผ่าน เปรียบเสมือนเกษตรกรที่เพิ่งคุ้ยดินเพื่อเตรียมหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ ด้านการงานของชาวราศีเมษในเดือนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยน และเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น หากคุณเป็นพนักงานประจำ จะพบว่าบรรยากาศในที่ทำงานมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อาจจะมีโครงการใหม่ๆเข้ามา หรือมีการปรับโครงสร้างองค์กรทำให้คุณต้องปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากมาย ตัวอย่างเช่น คุณอาจถูกมอบหมายให้รับผิดชอบแผนกใหม่ หรือต้องไปทำงานในสาขาอื่น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลในช่วงแรก แต่จริงๆ แล้วเป็นโอกาสดีในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากกว่าปกติ ดวงบอกเล่าว่า ลูกค้าเก่าอาจจะมีความต้องการที่เปลี่ยนไป และคุณต้องปรับแปลงบริการหรือผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการใหม่ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักออกแบบกราฟิก อาจต้องเรียนรู้เทคนิคการออกแบบดิจิทัลแบบใหม่ หรือหากคุณขายของออนไลน์ อาจต้องปรับกลยุทธ์การตลาดให้เข้ากับเทรนด์ปัจจุบัน ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในเดือนนี้คือ การจัดการกับความเครียดจากการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะรู้สึกเหมือนถูกผลักดันให้ก้าวออกจากเขตความสะดวกสบาย แต่นี่คือสิ่งที่จำเป็น เพราะการเติบโตที่แท้จริงเกิดขึ้น เมื่อเราก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของตัวเอง อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จจะมาถึงคุณได้ ก็ต่อเมื่อคุณมีความอดทน และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น อย่าเสียเวลาไปกับการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง แต่ให้โอบกอดมันและหาวิธีใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ให้ดีที่สุด ด้านการเงินสองด้านของเหรียญเดียวกัน การเงินในเดือนนี้เปรียบได้กับการเดินบนเส้นเชือก ต้องการความสมดุลและความระมัดระวัง รายได้และค่าใช้จ่ายจะมีความผันผวนมากกว่าปกติ ดังคลื่นในทะเลที่บางครั้งสูง บางครั้งต่ำ ช่วงต้นเดือน คุณอาจได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด อาจเป็นเงินโบนัส เงินคืนจากภาษี หรือเงินจากการขายของที่ไม่ได้ใช้แล้ว เงินจำนวนนี้แม้จะไม่มาก แต่ก็เพียงพอที่ทำให้คุณรู้สึกโล่งใจ และสามารถจัดการกับปัญหาทางการเงินที่ค้างคาอยู่ได้ แต่อย่าเพิ่งดีใจเร็วไปนะ เพราะช่วงกลางเดือน คุณอาจเจอกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเช่นกัน อาจเป็นการซ่อมแซมบ้าน รถยนต์เสีย หรือค่ารักษาพยาบาล ตัวอย่างเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอาจเสียพร้อมๆกัน หรือโทรศัพท์มือถือหล่นแตกทำให้ต้องเสียเงินซื้อใหม่ สิ่งสำคัญคือการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ อย่าใช้จ่ายอย่างสเปะสปะเมื่อมีเงินเข้า แต่ให้เก็บส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น การลงทุนในเดือนนี้ควรเลือกแบบระยะสั้นและมีความเสี่ยงต่ำ เช่น เงินฝากประจำหรือกองทุนรวมที่มีความมั่นคง หากคุณกำลังคิดจะขอสินเชื่อหรือกู้เงิน ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะดวงบอกเล่าว่าอาจมีเงื่อนไขที่ซ่อนเร้น หรือดอกเบี้ยที่สูงกว่าที่คาดไว้ หากจะเป็นจริงๆ ให้เปรียบเทียบข้อเสนอจากหลายแห่ง และอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน ช่วงปลายเดือน การเงินจะค่อยๆเข้าสู่ภาวะสมดุลมากขึ้น คุณจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น และเริ่มวางแผนระยะยาวสำหรับเดือนหน้าได้แล้ว ความรักคนโสด การเจอจุดเปลี่ยนที่สำคัญ สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่นั้น เดือนนี้เปรียบเสมือนการยืนอยู่ที่ทางแยก โดยต้องเลือกว่าจะเดินไปทางใด บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการหาคนใหม่ๆ ทำนอง หรือว่าอาจจะกำลังลังเลว่าจะจริงจังกับใครสักคนหรือไม่ ช่วงต้นเดือน คุณอาจเจอกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นในรถไฟฟ้า ร้านกาแฟ หรือแม้กระทั่งในลิฟต์ การเจอกันครั้งแรกอาจจะเป็นเหตุบังเอิญ แต่จะทิ้งความประทับใจไว้ในใจทั้งสองฝ่าย คนที่คุณจะเจอนี้อาจจะมีลักษณะที่ต่างจากคนที่คุณเคยสนใจ อาจจะเงียบขรึมกว่า หรือมีงานอดิเรกที่แปลกใหม่ อย่างไรก็ตาม การพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงนี้ต้องใช้ความอดทน ห้ามรีบร้อนหรือผลักดันมากเกินไป ให้เวลากับกันและกันในการทำความรู้จักอย่างช้าๆ ดังการปลูกต้นไผ่ที่ต้องใช้เวลานานในการเจริญเติบโต แต่เมื่อโตเต็มที่แล้วก็จะแข็งแกร่งและยืนหยัดได้ในยาวนาน หากคุณใช้แอปหาคู่หรือเดทออนไลน์ ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ต้องระวังคนที่มาติดต่อ อาจมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์เข้ามาหลอกลวง ดังนั้นการนัดพบครั้งแรกควรเลือกสถานที่สาธารณะ และแจ้งเพื่อนหรือครอบครัวให้รู้ว่าคุณไปไหนกับใคร ช่วงปลายเดือน หากคุณได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคน อาจถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจว่าจะก้าวต่อไปหรือจะหยุดแค่นี้ อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริง เพราะความจริงใจเป็นสิ่งที่คนที่ใช่จะชื่นชม ความรักมีคู่ การทดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการทดสอบความสัมพันธ์ ราวกับเรือที่ต้องผ่านพายุ หากฐานรากแข็งแกร่งก็จะผ่านไปได้โดยปลอดภัย แต่หากมีจุดอ่อน อาจต้องหาทางแก้ไขอย่างจริงจัง ปัญหาใหญ่ที่คู่รักชาวราศีเมษจะเจอในเดือนนี้คือ เรื่องการสื่อสาร คุณกับคู่ของคุณอาจมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันในเรื่องต่างๆ ตัวอย่างเช่น คุณคิดว่าคู่ของคุณเข้าใจแผนที่คุณวางไว้ แต่จริงๆ แล้วเขาไม่ได้รู้รายละเอียดเลย หรือคู่ของคุณคิดว่าคุณยินดีที่จะเปลี่ยนแผนวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่จริงๆ แล้วคุณไม่พอใจ สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือการนั่งคุยกันอย่างตรงไปตรงมา อย่าเก็บความรู้สึกไว้ในใจจนเฟ้อ แต่ก็อย่าปล่อยอารมณ์ออกมาแบบไม่ควบคุม ให้เวลากับกันและกันในการอธิบายจุดยืนของตนเอง และพยายามมองเรื่องจากมุมมองของอีกฝ่าย ช่วงกลางเดือน อาจมีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาส่งผลต่อความสัมพันธ์ อาจจะเป็นการที่พ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความคิดเห็นต่อความสัมพันธ์ของคุณ หรืออาจต้องตัดสินใจเรื่องการดูแลผู้ใหญ่ในครอบครัว สิ่งสำคัญคือต้องยืนเป็นหนึ่งเดียวกัน และไม่ปล่อยให้คนภายนอกมาแทรกแซงความสัมพันธ์มากเกินไป หากคุณกำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปเช่น การแต่งงานหรือการย้ายไปอยู่ด้วยกัน คุณรอให้ผ่านช่วงกลางเดือนไปก่อน เพราะช่วงปลายเดือนดวงดาวจะส่องแสงในทางที่ดีกว่า และการตัดสินใจที่สำคัญจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่า อย่างไรก็ตามสำหรับคู่รักที่ความสัมพันธ์แข็งแกร่งแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ได้เข้าใจกันมากขึ้น และความผูกพันจะลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดั่งเหล็กที่ถูกหลอมในเตาไฟจะออกมาแข็งแรงและงดงามกว่าเดิม โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีเมษ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน หรือความรัก ทุกอย่างกำลังเคลื่อนไหวและมีการปรับเปลี่ยน ความสำเร็จจะมาถึงคุณได้ หากคุณมีความอดทน มีใจเปิดกว้าง และพร้อมที่จะเรียนรู้จากสิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาในชีวิต จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติของชีวิต และทุกการเปลี่ยนแปลงล้วนมีบทเรียนที่คุ้มค่าซ่อนอยู่ ให้กอดรับมันด้วยใจที่กล้าหาญแล้วคุณจะค้นพบว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าที่เคยคิด
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ เสมือนหนึ่งคุณกำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิต ดวงดาวส่องแสงมาบอกเล่าเรื่องราวแห่งความเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ลักษณะเด่นของราศีเมษที่เป็นผู้นำโดยธรรมชาติ มีพลังแห่งการเริ่มต้นและความกล้าหาญจะได้รับการหนุนเสริมอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานี้ เหมือนกับนักรบที่เตรียมพร้อมสำหรับสงครามครั้งใหม่ ชาวราศีเมษในเดือนนี้จะพบว่าตัวเองเต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจ ทว่าความรีบร้อนที่เป็นลักษณะประจำราศีอาจทำให้คุณต้องเรียนรู้ที่จะชะลอความเร็วลงบ้าง เพื่อให้การตัดสินใจต่างๆ มีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น ด้านการงาน บทพิสูจน์แห่งความสามารถ เดือนนี้เปรียบเสมือนเวทีสำคัญที่จะพิสูจน์ความสามารถของคุณ ชาวราศีเมษจะพบว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ต้องแสดงศักยภาพ และทักษะที่สะสมมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โครงการใหม่หรืองานที่ท้าทายจะเข้ามาหาคุณเป็นระลอกระลอก เหมือนกับคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้จัดการแคมเปญใหญ่ที่มีงบประมาณสูง และต้องการความคิดสร้างสรรค์ หรือหากคุณเป็นครู อาจได้รับโอกาสในการพัฒนาหลักสูตรใหม่ หรือเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนวิชาการสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่เริ่มให้ความสนใจในสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น ในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเร่งด่วน ความเป็นผู้นำตามธรรมชาติของคุณจะทำให้คุณเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานมองหา เมื่อเผชิญกับปัญหาใหญ่ อย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นตื่นไปทำให้ขาดการวางแผนที่ดี การที่คุณชอบตัดสินใจรวดเร็ว อาจเป็นข้อได้เปรียบ แต่ในบางครั้งการใช้เวลาคิดทบทวนจะช่วยให้ผลลัพธ์ดีกว่า ปลายเดือนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อาจเป็นการเลื่อนตำแหน่ง การเพิ่มเงินเดือน หรือการได้รับการยอมรับในวงการที่คุณทำงานอยู่ ความมุ่งมั่นและการทำงานหนักที่ผ่านมา จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลให้เห็นชัดเจน ด้านการเงิน การเรียนรู้แห่งการสมดุล เรื่องเงินทองในเดือนนี้เปรียบเสมือนแม่น้ำที่มีน้ำหลากและน้ำแล้ง ชาวราศีเมษจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สิน รายได้อาจมีความผันผวนมากกว่าปกติ แต่โอกาสในการหาเงินเพิ่มเติมก็มีมากเช่นกัน ช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากสำหรับสิ่งที่จำเป็น เช่น การซ่อมแซมบ้าน การซื้ออุปกรณ์ใหม่สำหรับการทำงาน หรือการดูแลสุขภาพ แม้จะรู้สึกกังวลในตอนแรก แต่การลงทุนเหล่านี้จะกลับมาเป็นประโยชน์ในระยะยาว โอกาสทางการเงินจะเริ่มปรากฏชัดเจนในช่วงกลางเดือน อาจเป็นงานพิเศษที่มีรายได้ดี การขายของที่ไม่ใช้แล้วได้ราคาที่คาดไม่ถึง หรือการได้รับโบนัสจากงานประจำสำหรับผู้ที่สนใจการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการศึกษาข้อมูล และเริ่มต้นอย่างระมัดระวัง ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบโอกาสในการลงทุนหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการซื้อคริปโตเคอเรนซีที่มีแนวโน้มดี แต่อย่าลืมหลักการสำคัญคือ ไม่เอาเงินที่จำเป็นต้องใช้มาเสี่ยง ความชอบผจญภัยของราศีเมษอาจทำให้คุณตื่นเต้นไปกับผลตอบแทนสูง แต่ควรคิดถึงความเสี่ยงด้วยเสมอ ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เงินทองเริ่มมั่นคงขึ้น รายได้จากหลายช่องทางจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจทางการเงินมากขึ้น
การออมเงินที่เริ่มต้นในเดือนนี้จะเป็นรากฐานที่ดีสำหรับอนาคต แนะนำให้ตั้งเป้าหมายการออมระยะยาว และเริ่มปฏิบัติตั้งแต่เดือนนี้เลยครับ ด้านความรัก เรื่องราวแห่งหัวใจที่เต็มไปด้วยสีสัน สำหรับคนโสด การเปิดใจรับรักใหม่ ชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เหมือนกับการเปิดหน้าต่างใหม่ให้กับหัวใจ ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณจะส่องประกายออกมาอย่างชัดเจนทำให้ผู้คนรอบตัวหันมาสนใจ และต้องการทำความรู้จักกับคุณมากขึ้น ช่วงต้นเดือนอาจมีบุคคลที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิต อาจเป็นคนที่พบในที่ทำงาน เพื่อนของเพื่อน หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่พบเจอโดยบังเอิญ ลักษณะของบุคคลนี้มักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความมั่นใจในตัวเอง และสามารถทำให้คุณรู้สึกสนุกสนานเมื่ออยู่ด้วยกัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปงานเลี้ยงของบริษัท และพบกับคนที่นั่งโต๊ะเดียวกันที่มีบุคลิกร่าเริง และพูดคุยเรื่องการท่องเที่ยวได้อย่างน่าสนใจ หรืออาจพบกับคนในร้านกาแฟที่คุณไปประจำที่กลับกลายเป็นว่าคุณทั้งสองชอบหนังแนวเดียวกัน และมีความคิดเห็นที่ตรงกัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ คุณจะพบว่าตัวเองกล้าแสดงออกและเปิดใจมากขึ้น แต่ควรระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นทำให้ท่วมท้นคนที่คุณสนใจ การให้เวลาและพื้นที่แก่กันและกัน เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างรากฐานความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ปลายเดือนอาจมีการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับความรัก ถ้าคุณรู้สึกดีกับใครคนหนึ่ง นี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมในการแสดงความรู้สึกอย่างชัดเจน ความจริงใจและความตรงไปตรงมาของราศีเมษจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจได้มาก สำหรับคนมีคู่ การเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น สำหรับราศีเมษที่มีคู่รักหรือคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงแห่งการเติบโตและเสริมสร้างความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณจะผ่านการทดสอบที่ทำให้รู้ว่ารากฐานที่สร้างมานั้น แข็งแกร่งแค่ไหน ช่วงต้นเดือนอาจมีความเข้าใจผิดหรือมุมมองที่แตกต่างกันเล็กน้อย โดยเฉพาะในเรื่องของการวางแผนอนาคต การใช้เงิน หรือการจัดสรรเวลา ความเป็นผู้นำของคุณอาจทำให้อยากควบคุมสถานการณ์ แต่การเรียนรู้ที่จะฟังความคิดเห็นของคู่รัก และหาจุดร่วมกันจะช่วยให้แก้ปัญหาได้ ตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เช่น คุณกับคู่รักอาจมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่อง การเลือกจุดหมายปลายทางสำหรับวันหยุดยาว คุณอาจอยากไปเที่ยวผจญภัย เช่นปีนเขาหรือดำน้ำ ในขณะที่คู่รักอยากไปพักผ่อนแบบสบายๆที่รีสอร์ท การพูดคุยกันอย่างเปิดใจ และหาข้อประนีประนอม จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความรักเริ่มหวานชื่นอีกครั้ง คุณจะพบวิธีใหม่ในการแสดงความรักและความห่วงใย อาจเป็นการวางแผนเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ การทำกิจกรรมร่วมกันที่ทั้งคู่ไม่เคยลอง หรือไปเดทในสถานที่ใหม่ ๆ พลังความเป็นผู้นำของคุณจะช่วยให้ความสัมพันธ์มีสีสันและไม่น่าเบื่อ ปลายเดือนอาจจะมีการสนทนาที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน หากคุณคิดจะแต่งงาน ย้ายบ้านใหม่หรือมีลูก นี่จะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนร่วมกัน ความมั่นใจและความกล้าหาญในการตัดสินใจของราศีเมษจะช่วยให้ทิศทางความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้น สิ่งที่ควรระวัง แม้ว่าเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสดีๆ แต่ชาวราศีเมษควรระวังความรีบร้อนและการตัดสินใจโดยไม่คิดถี่ถ้วน ลักษณะที่ชอบการแข่งขันและต้องการเป็นที่หนึ่งอาจมองข้ามรายละเอียดสำคัญ การหยุดพักและใช้เวลาคิดทบทวนก่อนทำสิ่งสำคัญสำคัญ จะช่วยให้ผลลัพธ์ดีกว่า นอกจากนี้ควรระวังการใช้คำพูดที่อาจแข็งหรือตรงไปตรงมาเกินไป ความจริงใจเป็นจุดเด่น แต่การห่อหุ้มด้วยความอ่อนโยนและการเอาใจใส่ความรู้สึกของผู้อื่น จะทำให้การสื่อสารราบรื่นมากยิ่งขึ้น สุดท้ายควรให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนและเติมพลัง ความกระตือรือร้นที่มากเกินไป อาจนำไปสู่ความเหนื่อยล้าได้ การดูแลสุขภาพจิตและกายจะช่วยให้คุณมีพลังในการรับมือกับความท้าทาย และโอกาสต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตที่รอคุณอยู่ครับ เดือนนี้จึงเป็นบทใหม่ที่เต็มไปด้วยสีสันสำหรับชาวราศีเมษทั้งความท้าทาย โอกาสและการเรียนรู้ จะทำให้คุณเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีกว่า จงเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เพราะดวงดาวกำลังส่องทางให้คุณเดินไปสู่ความสำเร็จ และความสุขที่รออยู่ข้างหน้าครับ